สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้นะครับ ยามเย็นๆนะครับ หลังจากเงียบไปนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผมก็กำลังนะครับ รีบเร่งขุดเลย ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อลูกที่สองนะครับ ซึ่งจุดประสงค์นะครับ ทำที่เก็บกักน้ำนะครับ เพื่อไว้ใช้นะครับ ต้องการน้ำไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็ค่อนข้างจะขุดกว้างหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่โคกค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ต้องการจุน้ำให้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ในหน้าแล้งนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ การที่จะทำเกษตรนะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับก็คือน้ำนะครับ เรามาทำยังไงเพื่อที่จะเก็บกักน้ำได้นะครับ ก็ต้องมาบริหารจัดการในจุดตรงนี้นะครับ คือการขุดนะครับ แหล่งที่เก็บน้ำนะครับ ต้องมีที่กักน้ำเก็บน้ำอย่างเช่นถ้าเปรียบว่าเป็นบ้านเป็นเรือนนะครับ หลังครัวเรือนนะครับ ก็จะมีโอ่งเนาะมีโอ่งไว้เก็บนะครับ ซึ่งจะไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ตอนที่มีฝนตกมานะครับ น้ำก็จะได้เก็บได้นะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรที่รองรับนะครับ น้ำฝนซึ่งแต่ละปีนะครับ ฝนตกลงมาก็ไม่มีน้ำขัง น้ำก็จะไหลลงไปด้านที่ต่ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่แอ่งกระทะและก็จะลาดเอียงลงไปด้านเดียว น้ำก็จะไม่มีนะครับ ไม่เก็บไม่อยู่นะครับ ก็เลยนะครับ ต้องทำที่เก็บน้ำนะครับทำที่เก็บน้ำนะครับ ต้องขุดนะครับ เพื่อที่จะไว้เก็บน้ำนะครับ ไว้ใช้กับพื้นที่นะครับ เพื่อจะใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับในเมื่อมีน้ำแล้วเราจะปลูกนะครับต้นไม้พืชผักอะไรต่างๆและก็ ไม้ผล ไม้ป่านะครับซึ่ง ล้วนแล้วแต่อาศัยน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับต้องอาศัยน้ำนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ ค่อยจะมีพื้นที่ที่มีน้ำนะครับ ซึ่งดีมากเลยนะครับถ้า เจ้าของนะครับได้มาขุด แบบนี้นะครับเป็นการดีนะครับ และก็อนาคตนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ให้ตรงไหนที่มีน้ำสังเกตดูเลยนะครับตามหนองคลองบึงทั่วไปนะครับก็จะจะเป็นที่อุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น สัตว์ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเป็นอะไรนะครับก็อาศัยน้ำมาอยู่แหล่งตรงนี้นะครับแล้วก็ สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์น้ำอะไรต่างๆเนาะ ก็จะ มาอยู่มากินมา อาศัยนะครับซึ่ง ต้องพึ่งพานะครับส่วนน้ำนะครับ เป็นสระ สไตล์รูป แบบฟรีฟอร์มนะครับไม่ ได้ขุดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับซึ่ง จะขุดเพื่อสร้างบรรยากาศ ด้านรอบข้างด้วยนะครับ ตอนยังไม่ขุดดู นะครับ ไม่มีบรรยากาศพอขุดไปนะครับต้นไม้รอบบริเวณด้านที่ขุดก็จะ เหมือนกับมองไปนะครับร่มรื่นดีแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีน้ำในอนาคตนะครับ ก็จะ ดีมากเลยนะครับในจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับดูว่า เจ้าของท่านนะครับก็จะมีการเจาะ บาดาลนะครับเสริมนะครับเติมน้ำลงไปด้วยนะครับซึ่ง น้ำตอนนี้นะครับก็มี แบบว่าน้ำซึมนะครับซึ่งลงไป เก็บเพิ่มเรื่อยๆแล้วนะครับในหลุมขนมครกหรือว่าธนาคารน้ำนะครับ ช่วง น้ำที่ออกนะครับจะออกช่วงความลึกอยู่ที่ประมาณ สามเมตร สามเมตรสี่เมตรนะครับแต่ก็ไม่ได้ออกเยอะนะครับซึ่งเป็นน้ำซึมนะครับลักษณะ ก็จะไหลลงไปเก็บ ด้าน ด้านล่างนะครับซึ่งถ้าเราขุดแค่ประมาณ สามเมตรห้าสิบหรือว่าสี่เมตรนะครับน้ำก็จะไม่มีเลย เขาก็จะอยู่ในระดับที่น้ำออกมานะครับถ้าเราไม่ขุดลึกลงไปนะครับซึ่งก็ น้ำก็ไม่มีที่ไหลลงหรือว่าที่ไหลไปนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีน้ำ นะครับ ก็จะสะสมและก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับจน นะครับ เหมือนสมัยแต่ก่อนเห็น เขา ทำอะไรที่แบบว่าหยด ติ้งติ้งแต่สามารถ ทำได้หลายขวดหลาย <laughs> นี่ก็เช่นกันนะครับซึ่งเป็นน้ำที่ที่สะสมนะครับ ซึ่งเป็น บ่อน้ำโมเดลนะครับไว้เก็บกักน้ำไว้ใช้ซึ่งประโยชน์ในอนาคตต่อไปนะครับ ก็พาท่านผู้ชมได้มาชมนะครับต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชม ผลงานของเรา นะครับก็จะ ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเพื่อประโยชน์ให้ สร้างแหล่งน้ำนะครับให้กับแผ่นดินที่ ไม่ค่อยจะมีน้ำนะครับค่อน ข้างที่จะแห้งแล้งนะครับสำหรับท่านที่มีทุนนะครับท่านก็ได้มีโอกาสมามาสร้างในจุดพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะ ให้ ธรรมชาติเพิ่มธรรมชาติการปลูกต้นไม้ต้นอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ท่านก็จะปลูกไม้ป่าเสริมอีกนะครับซึ่งเดิมก็จะมีป่าอยู่แล้วนะครับท่านก็จะปลูก เพิ่มอีก ทั้งไม้ผลและก็ไม้ป่านะครับ ซึ่งเป็นการดีมากนะครับเป็นการดี ดีที่สุดเลยนะครับและก็ ที่ดีไป มากกว่านี้นะครับถ้าตรงนี้มีน้ำนะครับ ก็จะได้กระจายความชุ่มชื้นนะครับ ทั่วบริเวณนะครับแล้วก็จะมี ถ้ามีใครขุดสระด้านโน้นนะครับซึ่งจะเป็นเครือข่ายนะครับทำให้ ตรงนี้มีน้ำ นะครับฝั่งนู้นก็มีน้ำ ทางนู้นก็มีน้ำก็ทำให้มีความชุ่มชื่น ชุ่มชื้นมากกว่านะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ได้มาขุดมันก็อาจจะแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งทำให้ ประโยชน์นะครับแทนที่จะได้ มีน้ำใช้แต่กลับ อาจจะทิ้งพื้นที่ไว้ว่างเปล่านะครับก็ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับและก็อีกอย่างดินเป็นดินทราย ซึ่งทำประโยชน์ยากมากนะครับถ้าขาดน้ำอย่างเดียวนะครับถ้าจะทำการเกษตรไม่มีน้ำแล้วก็นะครับ ลำบากนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ท่านด้วยนะครับที่มีความคิด สร้างสรรค์ให้ มีน้ำในพื้นที่โดยรอบบริเวณนะครับเป็นการดีที่ มากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมาสร้างแหล่งน้ำให้ พืชและสัตว์ร่วมโลกนะครับได้มาอาศัยได้มากินนะครับในอยู่ในจุดระแวก แถวแถวใกล้เคียงนะครับอืม ก็เป็นการดีนะครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ